เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้ตอนเช้าเหมียไม่ได้กินอะไรเลยนะแล้วมันหิวมากอยากให้แบบ ก็เลยลองมาแวะเซเว่นดูว่ามีของอะไรกินหรือเปล่า
เพราะว่าเราจะไม่ได้กินข้าวเลย
แล้ว
แล้วเพื่อนๆนะคะ กินอาหารเช้าอะไรกันบ้างก่อนไปโรงเรียน
ผมไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดูในเซเว่นนะคะ ว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเลือกอะไรกินก่อนไปโรงเรียนนะคะไป เข้าไปเร็วลูกไปเลือกเร็ว ถ้าเดาไม่ผิดออมเล็ตก็ต้องเลือกตอกบกกี ไม่ได้นะลูก อาหารเช้าคืออาหารเช้าลูก แซนด์วิชเหรอ กินด้วยกันคนละครึ่งไหม อิ่มเหรอเฌอเบ็ทกินอะไรลูก อ่ะเอาเล็ตไปให้พี่เขา
ไส้กรอกไหม
กินอะไร ออมเล็ตได้อะไร สรุปออมเล็ตได้แฮมชีสนะ เอาน้ำด้วยไหม
ไส้กรอกใช่ไหมอ่ะ
เฌอเบ็ทอยากกินอะไรอ่ะลูก
ไส้กรอก
ไส้กรอกอะไรอ่ะลูก
ไส้กรอกชีส
อันนั้นออมเล็ตกินเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวเลอะเสื้อลูก
ไม่ดู แซนด์วิชครัวซอง
อันนี้ 29 บาทเองออมเล็ต
รสช็อกโกแลต ไส้สตรอเบอรี่
29 บาทเองลูก ใช่ป่ะเฌอเบ็ทกินอะไรคะ ไส้กรอกชีสมัน เบอร์เกอร์เหรอ ว้า ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะลูก ไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย เอาไงดีอ่ะ กินไข่ต้มไหม ไม่เอา เบื่อแล้วเหรอ
ไม่เบื่อ
กินอะไรอ่ะ
ไปนั้นอ่ะเกิน
ไม่ มันเป็นอาหารนั้น หนูจะอิ่มเกินไปหรือเปล่าลูก ฮะ เอาแบบอื่นไหม ไม่เอา มันจะได้กินบนรถ อันนี้กินข้าวแล้วลูก ไปกินไส้กรอกก็ได้แบบ หรือว่าเอาขนมจีบดี ขนมจีบ 2-3 ชิ้นไหม ฮะ
เอาแล้ว
เออเดี๋ยวทนเอาหน่อยลูก มันแพงนะ แพงกว่าพี่ออมเล็ตเยอะเลย เอาเร็วๆ เอาก็เอาไปเร็วลูกเร็ว เร็วๆ พี่ออมเล็ตไปเลือกซื้ออย่างอื่นแล้วนะ ตามเล็ตน้องได้ไส้กรอกนะ เอาน้ำอะไร อันนี้ไปกินที่โรงเรียนได้เหรอ เออ กินนะ เอาไปเลยลูกเจนนี่อ่ะ
เพื่อนหนูเอาอย่างเงี้ย
เออ เอาไปไม่ได้เหรอเอาน้ำ
แต่ละคนก็ไปได้
เอาเจลลี่ไปลูกมา
แต่นั้น
เจเล่ไปเจเล่
ใช่เพราะหนูว่ากินเคยกินที่โรงเรียนกันไม่ว่า
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่หนูว่าเคย
เอาเฌอเบ็ทเอาอะไรลูก อย่าเอาอะไรแปลกๆเดี๋ยวกินไม่ได้ออมเล็ตเคยกินอะไรก็กินอันนั้นก่อน เท่าไหร่อ่ะ15 บาททำไมมันเล็กจังอ่ะ เอาอันนั้นดีกว่า 70% อ่ะ เมื่อก่อนแม่อูซื้อให้ออมเล็ตบ่อยมากออมเล็ตไม่เคยกินเลยนะ เดี๋ยวนี้ทำไมถึงกินน่ะ
เย็น
เอาเฌอเบ็ทเร็วๆเอาเหมือนพี่ออมเล็ตหรือเปล่า อ๋อชอบลิ้นจี่เหรอ
ใช่
เออ10 บาทก็พอทำไมออมเล็ตกิน15 บาทไปเร็วทุกคนไป นี่นะได้แล้วกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนาวอ่ะ
ไปเร็วให้พี่เขา ไปให้พี่เขาเวฟไปให้เร็วออมเล็ตทำดีๆลูกไม่เอาเป็นอะไรเนี่ยหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
โลกขาสอบ
ลูกขาสั่นเหรอไปเร็วไปเวฟเร็วเดี๋ยวไม่ทันลูก วันนี้เราต้องกินข้าวเช้าในรถกันนะคะ น้องออมเล็ต ไปเร็ว ดูออมเล็ตเป็นโรคขาสั่นนะคะ <laughs> เร็ว ต่อแถวต่อแถว มีตังค์ไหม ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม
ได้
ฮะ
มันตังหูอ่ะ
ออมเล็ตให้ตังค์จริงด้วย
ตังหูอยู่ที่รถ ตังหูอยู่ที่กระเป๋า
เหรอ น้องออมเล็ตอ่ะเอาไปเอาขึ้นมาเร็ว
มาดูโบเบเลย โบเบเลย
เอ๊ะเฌอเบ็ทน่ากินเหมือนกันนี่
ฉันเป็นคนซื้อไปกินไม่ใช่เหรอ
โบเบ เลย
พ่อเอ็มหรือเปล่า
พอเอ็มซื้อให้อเมริกกิน
จริงเหรอ
เอ็มแล้วพิซซ่า
เฌอเบ็ทไม่เอาเนาะเดี๋ยวอิ่มไป
ตอนนี้อเมริกก็ได้แซนด์วิชแล้วนะคะ ก็คือดีใจมากหิวมากท้องคือร้องมากแล้วเฌอเบ็ทนะคะ
ได้อะไรคะ
แล้วใช้กดซี
ได้อะไร
ได้ไส้กรอกชีสมันจะกินหมดไหมมันเยอะมากเลยนะลูก
หมด มีกี่ชิ้น
ชอบมากอร่อยมากเลย
ใช่เหรอ
ค่ะ
เยอะไหมไส้กรอกชีสอ่ะ
มี 7 ชิ้น
ใช่เหรอดูตาออมเล็ตบวมเลยนะเพื่อนๆดู
ใช่ ตอนแรกที่อเมริกกิน3ชิ้นอะ
ขอน้องกินไหม ขอน้องกินได้ไหม
ไม่ได้เราก็จะขอแซนด์วิชอเมริกกินอีก
โอ้ยน้องไม่ค่อยชอบกินขนมปังหรอออมเล็ต
ชอบเรียนด้วย
โอเคปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาขนมปังกับไส้กรอกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยค่ะ
<laughs>